สวยล่ะติ
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกันอีกแล้วครับผม บ่ได้ไปไสครับ อยู่กับแปลงผักครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาบ่งผักสลัดครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนเอาเบี้ยครับ เบี้ยผักสลัดครับ เดี๋ยวจะเอาไปลงแปลงใหม่ครับ นี่ครับ อยู่กับกิมกอยPlaza&พาเลาะคือเก่าคือเดิมครับ เพิ่มเติมคือคนสวยครับ โอ้ย ฮากขาดบ่น้อ ดังปัดโลดนะครับ คนสวยแล้วสิเอาผักไปบ่งครับ นี่เป็นสลัดนะครับ นะครับ มาเบิ่งกันครับผม หอมก็กำลังงามครับ นี่ครับ มาเอาเบี้ยครับ เบี้ยของสลัดไปบ่ง ลงแปลงปลูกใหม่ครับ ขยายครับ ครับผม ใส่มาปุ๊บนะครับ ตาถมแล้วกำลังเฮ็ดแปลงนะครับ ก็มาลงนะครับ ได้ติดบ่ครับ เหน็บลงไปครับ นี่ครับ บ่ฮู้ว่ามันจะติดหรือบ่นะครับ เอา อย่า อันนั้นมันจะเอาเป็นเบ้ามาเลย ขึ้นคือเก่ามัน นี่ครับ มาไปเบิ่งนะครับ บ่ฮู้ว่ามันจะติดหรือบ่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ วางนะครับ คืบหนึ่งครับ ประมาณ 20 เซนครับ แต่ละต้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตาถมกำลังเฮ็ดเบ้าไว้ครับ นี่ต้นหยัง กาดดอก ผักกาดห่อ แม่นบ่ แม่น นี่ต้นสลัดนะครับ แม่คิม แม่น้องกิมกอย คนสวยกำลังเอาเบี้ยนะครับ เบี้ยสลัดนะครับ
แปลงน่ะมันกว้างเลยอยู่แปดต้น
เบี้ย มีแต่เบี้ยงามๆ ครับ ขุดเลยครับ เอาเป็นเบ้าๆ เลยครับ นี่ครับ แล้วก็เอาไปลงครับ
เออ มันแห้งแล้วก็จะหด
อย่างสวยครับ แล้วก็เอามาลงครับ ตาถมเราเฮ็ดไปแล้วครับ ก็ลงเหน็บเลยครับ ครับ แล้วก็รดน้ำอีกทีหนึ่งครับ หอมครับ หอมกำลังแตกครับ มึงนี่ครับ หอมกำลังแตกหน่อ แตกกอนะครับ เอาไปลงเหน็บ ไปลงเหน็บ นะครับ เห็นไหม คิมเป็นคนเฮ็ดนะครับ ผมเป็นคนถ่ายครับ เหน็บลงเลยครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับผม ไว้กินกับตำบักหุ่ง แซ่บ เหน็บเลย เหน็บไปเลย นะครับ พอเหน็บเสร็จแล้วนะครับ ก็จะหดน้ำให้เปียกๆ เลยนะครับ ลิเอาใบล่างออกครับผม ก็เหน็บลงไป เดี๋ยวสิ ประมาณจัก คันมันติด แล้วเรามาติดตามกันครับ ว่ามันจะติดบ่ เวลาวันว่างครับ บ่ไปเที่ยวไสครับ อยู่กับสวนครับ เลิกโพดบ่วะ ติดบ่ล่ะนี่ เลิกเกินไปก็ไม่ติดเด้ ใบเลี้ยงมันออก ก็เหน็บลงไป อันนี้จริงมันจั่งใดวะ เอิ้นผักหยัง ผักสลัดบ่ สลัด สลัดแก้ว ฝุ่นบ่มีเนาะ มันได้บ่มันนี่
ไปซุดใส่แล้วบ่ ซุดใส่แล้ว น้ำนะ
เตรียมหดน้ำ โอ้ย โอ้ เอา บอกกับผู้เฒ่าเนาะ โอ้ ตายแล้วต้นนี้นะ บ่มีฮากมัน อันฝีมือปลูกบักหุ่งได้กินแล้ว แบบแซ่บครับ บักหุ่งแบบงามเลยครับ ลูกงามๆ เลย ปลูกบักนาวบ่ทันได้ผลอยู่ มีแต่ต้นครับ หมากบ่ทันเป็นอยู่ โอ้ ว่าปลูกผักสิได้กินบ่ครับ หรือมันงามซื่อๆ จั่งว่าแนวใด อันนี้มันต้องมีต้นน้อยบ่นี่ ว่ามันติดบ่
ใส่สองกกคือล่ะ น้อยโพดก็ได้ กกน้อยมันก็มีอยู่
มีเบ้ามันจึงติดง่าย งั้นบ่ได้ มันหายใจบ่ออก มีเบ้ามันเด้ มีเบ้ามันอยู่นี่ อันนี้คืออะไร นี่เหรอ ก็ย่านมันบ่ติดเด้ แล้วก็แปลงเบี้ยมันอีก เอ้ย ใกล้แล้วครับ ไปแล้วแล้วครับผม ก็วางซะก่อน เบี้ยบ่งามปานใด แต่ปลูกว่ะ เดี๋ยวถิ่มเนาะ ย้านมันบ่ติดเด้ นี่มันเฮ็ดเป็นเบี้ยแบบนี้ เอาลงมานี่ จก จกเอาเบี้ยมัน นี่ ติด แบบนี้ แป๊บเดียวเลย บ่ต้องห่วน
ตามันหัวหม่องน่ะตา หัวเตะ
ยังจักหลุมนี่ ยวนนู่น ยวนเลย แล้วก็ไปแบบนี้ครับ อันนี้แบบต้นกล้าอยู่ในแปลงครับ บ่ได้แบบหยอด เอาอยู่ ใส่หยังก็กระถางเพาะเนาะ
มาแล้ว
เบี้ยใดบ่สมบูรณ์ เด็ดถิ่มเลยครับ บ่เอา เอาแต่เบี้ยสมบูรณ์สมบูรณ์ไป
แล้วก็ไปเพลงเล่าหั่นละ เราบ่ทันเข้าไปบ่
เฮ็ดเป็นเบ้าแนวนี้ ปลูกครับ พิถีพิถันแหน่จักหน่อยครับ นี่ครับ เบี้ยงามเป็นงาม คนสวย โอ้ย หญ้าแหมหมู เลือกออกครับ นี่ โอ้ย เบี้ยงามเป็นงาม พิถีพิถันนะครับ ใบเลี้ยงมันผมเอาออกครับ ฮะ อันนี้เทื่อแรกเด้อครับ ที่มาเอาอันบงผักแบบนี้ครับ มาพิสูจน์กันว่ามันสิได้ผลบ่ เดี๋ยวโซนเอาต้นหอมคุณยายพิมพ์ แบบสวยครับ เบี้ย เบี้ยน้อย ต้องหาเบี้ยแบบงามๆ นะครับ เพาะ นี่กำจัดวัชพืช เอ้ย เอ้ย โตกินหนอนครับ ครับผม แล้วก็มาลงครับ เจาะเลยครับผม เจาะเลยครับ เอาแบบเบาๆ เลยครับ อัดลงไปครับ ป๊าบลงไปครับ คล้ายกับดำนาครับ อัดหัวปลามือ แล้วก็มาเบิ่งกันว่า มันจะได้ผลไหม เดี๋ยวจะเบิ่งตอนหดน้ำครับ เราต้องหดน้ำให้เปียกๆ ครับ เบ้าสวยๆ ครับ นี่ครับ เหน็บใส่กับต้นได้ปะ ใส่ต้นนี้เนาะ นี่ หุย แบบคักครับผมพี่น้อง ต้นผักน่ะงามอยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าปลูกแล้วแล้วมันสิเป็นแนวใด จับจุ่มลงเลยครับ สองต้นนี้ครับ เอาเป็นคู่กันไปเลยครับ เป็นยอดเว้ย ฮะ ยอด บีบยอดมัน ไปเอาไหมครับ เอาเบี้ยมันไหม หยุดซะก่อน
แปลงนี่ได้ส่ำมันถึงเด้อ แปลงนี่บ่ต้องหด ใส่บัวหดเอา
แปลงยาวนี่บ่ต้องหดบ่ ตา ตัวยาวนี่บ่ต้องหดบ่
เออ ตัวหอมตัวพวนนี่บ่ต้องหด อวยเบลงเลย แล้วมันหด เอาตัวนี้ไปเสียบต่อ หด
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วแล้วครับผม เอ้ย นี่ เอ้ย นี่ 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 โอ้ หนึ่ง สอง สาม สามหลุม จึงได้บัดตัวนี้ เดี๋ยว ยังสามหลุม เดี๋ยวไปเอาเบี้ยก่อน สามหลุมสุดท้าย สามหลุมสุดท้ายครับผม มาแล้วครับ
นะครับ ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม ในการย้ายสลัดแก้วลงแปลงใหม่นะครับ ก็หลังจากที่เอาต้นสลัดลงแปลงใหม่แล้วนะครับ รดน้ำให้เปียกครับผม รดน้ำให้แฉะเลยนะครับ ก็จะมาเบิ่งกันครับว่าสลัดแก้วสิใหญ่หรือสิบ่ใหญ่ครับ อันนี้เอาลงแปลงใหม่เรียบร้อยครับผม ต้นกล้าก็เบี้ยกำลังงามๆ ครับ ย้ายลงมาใหม่ เดี๋ยวรอบต่อไปครับ จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับผม นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับ คอมเมนต์กันได้ครับผม สำหรับคลิปนี้กิมกอยPlaza&พาเลาะจากลาท่านผู้ชมไปแล้วครับผม สวัสดีครับ